เปิดดวงหกราศีมูแล้วเฮงครับ มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนเมษายนนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวพิเศษพิเศษมาฝากกันสำหรับราศีและลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือว่าต้องบอกว่าเป็นลัคนาราศีที่มูแล้วเฮงนะมูแล้วเฮง มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ สิ่งเร้นลับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อวิญญาณ <laughs> สิ่งที่เอ่อไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตา แต่อาจจะรับรู้ด้วยใจ <laughs> หรือเปล่านะครับ อาจจะรับรู้ด้วยเอ่อด้วยสัมผัสทางอื่น บางคนอาจจะมาทางความฝันก็ได้ ฝันแม่นนะครับ บางทีบางคนอาจจะเอ่อมาเป็นภาพ บางคนอาจจะมาเป็นเสียงอ่าบางทีอาจจะสื่อมากับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการมูเตลูต่างๆนะเออต้องบอกงี้ วันนี้คัดมาเนี่ยมันจะมีหกราศี ซึ่งต้องบอกงี้ในคลิปจัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคเนี่ยก็จะเป็นการดูเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนะ เอาดาวเข้ามาประกอบดาวในดวงเลยนะครับ ดาวเกี่ยวกับเอ่อเรือนโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ย แต่ใน คลิปนี้เน้นที่ว่าเป็นราศีที่ถึงแม้ว่าตามดวงนะ ถึงแม้ว่าตามดวงอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องโชคลาภอะไรมาก แต่มีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ บางดวงบางราศีต้องบอกงี้ บางราศีเนี่ยตามดวงแล้วดาวโชคลาภก็อยู่ในตำแหน่งเสียหาย ดูแล้วไม่น่าจะมีโชค แต่ว่าก็ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในคลิปนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งเร้นลับเนี่ย ของเขาเด่น นึกออกไหมมันจะแบ่งแยกกันนะอาจจะแบ่งแยกกัน เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการงงนะ เดี๋ยวใครจะบอกเอ้ยเดี๋ยวเออคลิปนี้มีราศีนี้อ่ะอีกคลิปนึงคลิปจัดอันดับไม่มีราศีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออจะได้ไม่งงนะครับก็ก่อนอื่นนะครับ หากใครชื่นชอบในเรื่องของการตรวจดวงลัคนาราศีเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินเงินทองทอง อย่าลืมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับกลุ่มเลขเด่นประจำวันนะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็ม วี ไอ พี เจ็ดแปดเก้า เพื่อขอรับลิงก์สมัครกับแอดมินได้เลยครับ และพิเศษสุดนะครับ มูกันให้สุดเสริมดวงกันให้ปังๆ กับวอลเปเปอร์มือถือสายมูจาก Mu for You ครับ ที่ออกแบบจัดวางตัวเลขโดยผมอาจารย์แมนพลังเลข และยังมีการออกแบบจัดวางไพ่ยิปซี แล้วก็สีมงคลตามหลักเบญจธาตุในทางฮวงจุ้ยจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ สำหรับชาวมูเตลูครับไม่ควรพลาด มีทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการเงินนะครับเฮงๆปังๆกันได้ทันใจเลย สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด muforyou นะครับ มีเครื่องหมายแอดด้านหน้าด้วย หรือสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ มี สอง แบบ สอง สไตล์นะครับ กับสไตล์อลังการกับสไตล์เรียบหรู ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ พิเศษสุดนะครับ ซื้อทั้ง สอง สไตล์นั้นราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ เสริมดวงเฮงง่ายๆ ด้วยวอลเปเปอร์มือถือสายมูจาก muforyou ครับ เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเรานะ ต้องบอกว่า หก ราศีเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะมีลุ้นเนี่ยที่จะได้เนี่ยทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกเมษายน ฟังให้ดีนะ ทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกเมษายน เฉพาะหัวข้อนี้นะ หัวข้อที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเร้นลับ เท่านั้นนะ อ่า เฉพาะหัวข้อนี้นะ ส่วนราศีอื่นเนี่ย ไม่ใช่ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในหกราศีนี้ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะครับ เรื่องของดวงดาวเนี่ย <coughs> เดี๋ยวเรื่องของดวงดาวเนี่ยจะมีการวิเคราะห์กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวที่สิบหกเนี่ยใครจะโดดเด่นนะครับ แต่อันเนี้ยเราเอาแค่เฉพาะว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นสายมูนะ เพราะว่าสายมูเตลูเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่เหนือดวงนะครับ มันเป็นเรื่องที่เหนือดวงหลายเคสแล้วที่ดวงเหมือนจะไม่มีโชคนะ ตามดวงดาวไม่เด่น แต่ว่าเฮ้ยกลับมีโชคขึ้นมาเหมือนเงินเทวดา อ่า ต้องบอกงี้นะ บางทีเรื่องของ อ่า โชคหรือว่าสิ่งที่ มองไม่เห็นเนี่ยมันมาคู่กัน เออ ต้องบอกงี้นะครับ โดยที่นะครับ ราศีแรกก่อนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มูแล้วก็เฮง ราศีแรกเป็นใครไปไม่ได้ครับ ราศีเมษครับ ราศีเมษและลัคนาราศีเมษ อิทธิพลตรงนี้พระราหูพระเกศมฤตยูอยู่คู่กัน แล้วพระราหูมาจากเรือนโชคลาภย้ายในวันที่ สามสิบ มีนา เพราะนั้นวันที่หนึ่งวันที่สิบหก เกณฑ์ตรงนี้ราศีเมษยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับไปเต็มๆ และที่สำคัญดาวพระเกศนะครับ จะยกย้ายวันที่ สิบแปด เมษายน เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ เที่ยงคืน สี่สิบ กว่าๆ แต่ในวันที่หนึ่งอ่ะวันที่สิบหกเนี่ย พระเกศยังไม่ย้าย เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นดาวสามดวงนี้ครับ ราหูเกศมฤตยู เป็นดาวสามดวงที่มีอิทธิพลนะ มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เรื่องของสิ่งเร้นลับ เรื่องของพูดง่ายว่าพูดผีวิญญาณ เออ อย่างนี้เลยนะ บางทีอาจจะมาจากความฝัน บางทีอาจจะเรื่องของสื่อต่างๆนะครับ เลขธูปนะ เลขธูป เลขเอ่อประทัดนะครับ เลขเอ่ออะไรอะเลขเกี่ยวกับอะไรที่มันมูเตลูนิดนึง อ่า บางคนสั่งวอลเปเปอร์นะครับ ได้เลขจากวอลเปเปอร์ลองไปลุ้นดูบางคนได้จากเลขปิงปองเลขเสี่ยงทายต่างๆนะครับมาจากสายมูเตลูอ่ะที่บางทีอ่ะมันไม่มีเหตุไม่มีผลอ่ะอ่าแต่มันจะได้มาจากแบบนั้นไงอ่าเขาเรียกว่าเหนือดวงเออนะราศีเมษเป็นราศีแรกราศีที่สองนะครับก็คือราศีมิถุนนะครับหรือว่าลัคนาราศีมิถุนนั่นเองมิถุนก็เหมือนกันเพราะอะไรมิถุนเนี่ยอ่ะมิถุนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ว่าดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวพระอังคารปรากฏว่าอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะ เพราะนั้นโชคลาภมันตกมรณะมันก็เหมือนกับเฮ้ยแสดงว่าไม่มีโชคใช่ไหมไม่เด่นใช่ไหมจัดอันดับเนี่ยก็ไม่ได้จัดไว้ด้วยนะแต่ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องของสายมูมูเตลูนะครับมิถุนเนี่ยมาเต็มเพราะอะไรเพราะดาวแปดดาวเก้าดาวศูนย์เนี่ยเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณเนี่ยเป็นดาวแห่งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเร้นลับเนี่ยอยู่ในเรือนที่สิบเอ็ดฮะในเรือนโชคลาภของเขาเพราะนั้น โชคลาภเออเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับมาเป็นลาภะก็หมายถึงว่ามาเป็นโชคเป็นลาภอ่าแบบนี้นะครับนี่คือมิถุนมิถุนนี่อาจจะเหนือดวงนิดนึงอ่าต้องเหนือดวงต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเฮ้ยดาวโชคลาภ มันมาตกเนี่ยมันมาตกมรณะนะครับมันมาตกมรณะนะเอ่อ แต่ว่าดาว เอ่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภเพราะนั้นมันก็พอได้จะมีลุ้น <laughs> บางคนอาจจะแบบฝันแม่นเอ่อได้จากความฝันเออหรือความเป็นความตายความอะไรที่มันแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงเออสายมูสายมูนะครับราศีต่อมานะครับก็คือ ราศีตุลครับราศีตุลและลัคนาราศีตุลแน่นอนครับดาวแปดดาวเก้าดาวศูนย์เล็งลัคนาราศีนะครับและถึงแม้ว่าเนี่ยครับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยในงวดวันที่หนึ่งเนี่ยดาวอาทิตย์ไปอยู่ในตำแหน่งอริเห็นไหมมันตกอริคือมันติดขัดอะดูแล้วโชคลาภเนี่ยติดขัดนะอันนี้คือราศีตุลนะแต่ว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยมันได้เช่นตนุปุตตะอย่างเงี้ยอ่าปุตตะก็แปลว่าโชคลาภใช่ไหมแล้วก็ยังโชคดีที่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาอยู่ในเรือนปุตตะโชคลาภด้วยแล้วดาวพฤหัสแปลว่าศาสนาแปลว่าครูบาอาจารย์แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมมันก็เลยเหมือนสองต่อเนี่ยสองต่อนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันเอ่อราศีตุลเนี่ยต้องบอกงี้ว่า มีเกณฑ์ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขสายมูต่างๆเลขธูปเลขประทัดเลขพยัญนะเลขที่คุณไปขูด <laughs> ตามที่ต่างๆนะครับเออหรือว่าเออแม้ทั้งเลขอยู่ในวอลเปเปอร์สายมูนะเดี๋ยวนี้นะก็จะมีวอลเปเปอร์ต่างๆมีตัวเลขนะครับ อย่างเช่นอย่างที่เอ่อของที่หมอแมนเนี่ยนะเอ่อจัดวางตัวเลขนะครับร่วมงานกับ Mu for You เนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปโหลดได้นะครับแล้วก็เลือกตัวเลขที่เหมาะกับคุณนะเลือกสีที่เหมาะกับคุณคุณลองเอาเลขตัวนั้นมาลุ้นมาเสี่ยงดูก็ได้นะครับแล้วก็ราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่ ทำบุญแล้วอ่ะจะยิ่งดีเพราะว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงการทำบุญด้วยหมายถึงศาสนานะครับยิ่งไปทำบุญนะก็จะยิ่งเสริมดวงชะตาการทำบุญในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปที่วัดอย่างเดียวนะครับอ่าทำบุญทำทานภายนอกได้หมดเลยนะครับ ราศีต่อมาครับก็คือราศีและลัคนาราศีธนูครับนะธนูนี่นะธนูนี่ก็เห็นชัดเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็เป็นสามแก่ลัคนาได้ปทุมเกณฑ์และในตำแหน่งปุตตะก็มีดาวพระราหูพระเกศมฤตยูนะ ตำแหน่งตรงนี้นะจะอยู่เนี่ยสองงวดเลยคือหนึ่งกับสิบหกเมษาเพราะว่าพระเกศย้ายวันที่สิบแปด สิบหกเนี่ยยังมีลุ้นเกี่ยวกับ โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อ่าถึงแม้ว่าดาวโชคลาภคุณจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่แหละในงวดต่อไปจะไปอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ละดาวเจ้าเรือนโชคลาภจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่แต่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่ในเรือนโชคลาภอยู่ในเรือนปุตตะนะเพราะฉะนั้นก็ได้ลุ้นกันสองงวดติดเลยนะครับสำหรับราศีธนูนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกุมครับ แน่นอนครับกุมเนี่ยจริงถือว่า รองจากราศีเมษเลยเป็นเจ้าภาพรองกับราศีเมษเลยนะเพราะว่ากุมเนี่ยได้ทั้งดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาราศีนะครับได้ทั้งดาวพระราหูดาวพระเกศดาวมฤตยูที่เป็นสามแก่ลัคนาดาวโชคลาภก็ทับลัคนาราศีเป็นดาวแห่งศาสนาดาวแห่งครูบาอาจารย์ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแถมยังมีดาวแห่งสิ่งเร้นลับนะจิตวิญญาณเนี่ยเป็นสามแก่ลัคนาอีกนะครับเท่ากับว่ามันส่งกระแสถึงกันหมดดาวพระเกศเองก็อยู่ข้างหน้าดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวคู่สติปัญญานักปราชญ์แล้วก็เป็นคู่ที่เกี่ยวกับศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกุมก็เป็นอีกหนึ่งราศีอะที่โดดเด่นเหมือนกันเรื่องเอ่อยิ่งแบบเกี่ยวกับทำบุญหรือว่าเกี่ยวกับการปฏิบัตินะยิ่งทำนะก็ยิ่งเสริมในเรื่องของลาภผลในชีวิตเสริมในโชคลาภแล้วก็มีเกณฑ์ที่ช่วงนี้นะจะฝันแม่นนะครับแล้วก็ลางสังหรณ์เนี่ยแม่นนะใครที่มามาหลอกหรือว่ามาเอาเปรียบใครที่เข้ามาแบบไม่ดีนะราศีกุมช่วงนี้ก็ถือว่า เซนส์ดีนะลางสังหรณ์แม่นพอๆกับราศีเมษเลยแต่บอกให้นะครับนี่คือราศีกุมก็มีเกณฑ์ที่ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูต่างๆนะครับเลขเกี่ยวกับการมูเตลูต่างๆเนี่ยนำมาลุ้นมาเสี่ยงได้ แล้วก็ราศีสุดท้ายครับที่มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับก็คือราศีและลัคนาราศีพิจิกครับ พิจิกเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ว่าในเอ่อในจัดอันดับเจ็ดราศีมีโชคเนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดไว้นะครับไม่ได้จัดไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวโชคลาภของเขาเนี่ยนะครับมันไปเป็นทั้งนิจนะหรือว่านิจจะเนี่ยรวมไปถึงไปเป็นทั้งประเกษตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าในแง่ดวงดาวนะในแง่ดวงดาวมันเด่นไหมราศีพิจิกเนี่ยบอกว่าดวงแง่ดวงดาวไม่เด่นนะครับแต่ถ้าในแง่ของจิตวิญญาณในแง่ของสิ่งที่มองไม่เห็นในแง่ของอะไรที่มันแบบมันเหนือดวงล่ะเออมีอะไรเด่นไหมก็จะสังเกตได้ว่า พิจิกเนี่ยมีดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งปุตตะปรากฏว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำเพราะดาวจันทร์หมายถึงน้ำนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้น้ำดาวจันทร์สถิตโคจรนะวันที่หนึ่งนะ เป็นเทวีโชคในเรือนปุตตะเฮ้ยเทวีโชคโอ้โหอย่างนี้แสดงว่ามีโอกาสได้โชคนะได้อะไรมาแบบง่ายๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นเทวีโชคในเรือนปุตตะปุตตะเนี่ยบุตรบริวารโชคลาภเห็นไหมเพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นปุตตะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นโชคเป็นลาภมาเป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตเออนะครับเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ว่า เอ่อในดวงในดาวโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นนะครับดาวโชคลาภคือดาวพุธเนี่ยเป็นนิดเป็นประอาจจะไม่เด่นแต่ว่าได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ราศีพิจิกอาจจะไม่ได้อานิสงส์จากดาวราหูหรือว่าพระเกศมฤตยูมากนักเพราะเขาอยู่ในเรือนอริแต่ว่าในโหราศาสตร์เราดูเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราดูกันเยอะเราดูทั้งดาวเราดูทั้งภพเรือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีนะที่มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าสายมูเตลูนั่นเองนะก็ฝากกันไว้ทั้งหกราศีนะครับ เอาละครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับนำมาบอกกันนะรับชมกันด้วยความบันเทิงหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ